ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับครับ
สวัสดีครับคุณพี่
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอ้โหมากันเยอะแยะเลยนะครับปลื้มใจจริงๆที่มาทำข่าวให้เออไม่ทราบว่ามาจากสำนักไหนกันบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ
ผมมาจากสำนักลอยตูดครับ
มีแต่รอยเตอร์
หยอกฮะหยอกฮะ รอยเตอร์
โอ้โหนี่ต่างประเทศ
มาจากต่างประเทศ
ครับผม
ถึงว่าดิมาสายน่าดูเลย
มาไกลครับ
มาไกลน่าดูเลย
เพราะกว่ากว่าจะลงเครื่องอีกอะ
ของเราใกล้หน่อยมาแต่เช้าเลย
ใช่ครับ
สำนักไหนครับ
ผมมาจากสำนักสงฆ์ครับ
อ่าพอเสร็จจากงานนี้
ครับ
ก็ไปต่อพิธีสวดพันยิก
ไปเนี่ยไม่ใช่ผมไปทำไปทำ
ครับครับ
ผ่านยักษ์ครับ
ได้ได้ทัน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  รีบป่ะรีบป่ะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวรอเอ่อพี่เอมาแป๊บเดียวแล้วก็จะได้พูดคุยอะไรกันได้
ผมนี่ก็มาจาก Workpoint New นี่แหละครับ
ฮะว่าพอยนิวนะฮะ
ครับผมเออแล้วคุณมาจากสำนักไหนฮะ
อ๋อสำนักพีครับ
อ๋อพี่เสดิร์ด
พี เอส Stereo ครับ
อ่า ขายเครื่องเสียงฮะ
ครับผมอยู่บ้านหม้อฮะ
อ๋ออยู่บ้านหม้อเหรอ
ผมไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวนะฮะ
ผมเป็นผู้จัดการดูแลงานนี้
อ๋อ
ทานอะไรกันมาหรือยังครับ
อ๋อผมกินข้าววัดมาแล้ว
ผมทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม
ฮะคุณทานที่ไหนฮะแวะทานที่ไหนฮะ
ผม ผมมาทานที่เวิร์กพอยต์แล้วครับผม
เอ๊ะไปแอบกินที่ไหนผมไม่เห็นคุณเลยฮะ
โอ้โหพี่ผมมาสักแค่ครั้งเดียวเองพี่
เดี๋ยวพวกเราดูแลให้
ครับ
ทานอะไรหน่อยฮะถ้าทานของหนักมาแล้วทานของเบาๆหน่อยก็ได้เป็นการรองท้องไปก่อน
ฮะ นี่แหละฮะ
นี่ฮะน้องเมย์มาเลยนี
เฮ้ย
นี่เลยค่ะ
่
อืม
รองท้องด้วยขนมปังปิ้งราดนมข้นหวานพาเลทสักจานไหมคะ รับประกันว่าลองแล้วจะติดใจค่ะ
เอามาลองหน่อยก็ได้มา
นี่เลยค่ะ
ว้าว
ฉำๆเลย
อืม่ ช่ำๆเลยเดี๋ยวลองนะจ๊ะ
เชิญเลยครับทำไมฮะเอออันนี้ที่จิ้มก็มีทำไมไม่ใช้อ่ะ
ลองสักชิ้นหนึ่ง พี่ใช้มือถนัดกว่า
ใช้นี่ดีกว่านะออกทีวีฮะนักข่าวเยอะ
ฮะอ๋อใช่ไง
ความสกปรกไว้ใช้ที่บ้านฮะ
พี่ถนัดแบบนี้
เชื่อผมเถอะ
พี่เป็นคนมันบ้าน
จิ้มดีกว่าจิ้มดีกว่าเชื่อผม
เอาได้ครับผม
แล้วก็บอกรสชาติด้วยนะครับอืมเป็นไงฮะ
ขนมปังปิ้งราดนมข้นเนี่ยแหมอร่อยถูกใจพี่จริงๆเลยน้อง
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะร้านเราใช้ผลิตภัณฑ์ของพาเลทไงคะ แล้วตอนนี้นะคะ พาเลทของเรามีกิจกรรมพาเลทคนทะลุล้าน รวยง่ายๆ แค่ใช้ผลิตภัณฑ์ของนมพาเลทค่ะ
แค่ใช้ผลิตภัณฑ์ของนมพาเลทก็รวยทะลุล้านอุ้ยแล้วพี่ต้องทำไงหรือน้อง
อ่า
ง่ายๆเลยค่ะพี่ แค่ซื้อผลิตภัณฑ์พาเลททุกชนิดที่ร่วมแคมเปญโดยหนึ่ง product จะมี สิบสาม รหัสสำหรับสแกนเพื่อรับ หนึ่ง คะแนน แต่จะมีครีมเทียมข้นหวานพาเลทที่ได้รับถึง ห้า คะแนน แล้วสแกนเพิ่มเพื่อนมาที่ ไลน์ แอท พาเลทไทยแลนด์ ส่งรหัสมาลุ้นมาแลกกันได้เลยนะคะพี่
โอ้ยแล้วคะแนนที่พี่ได้เนี่ยพี่ไปทำอะไรได้บ้าง
ก็เอาไปลุ้นของรางวัลได้เลยค่ะพี่ ซึ่งรางวัลของเรามูลค่ากว่า สาม ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นทองคำหนัก ห้า บาท สร้อยข้อมือทองคำหนัก หนึ่ง บาท ตำลึงทอง หนึ่ง สลึง การ์ดทองคำ แถมยังมีบัตรกำนัล True Wallet C Lotus C Shopee และยังมีรางวัลใหญ่เป็นรถ food truck เอาไปต่อยอดธุรกิจด้วยนะคะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวจัดใบพี่เลยนะหนึ่งลังเพราะว่าพี่เนี่ยอยากจะสร้างตัวหน่อย
จัดไปเลยค่ะพี่ ตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ
อืมอย่างนั้นจัดไหมพี่แพ็คหนึ่ง
หนึ่งแพ็คนะครับ
ได้เลยค่ะ
หนึ่งแพ็คเลยครับ
ขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณค่ะ
อ่าได้ได้
ับ หิวไหมฮะ
มีมีน้ำกินไหม
ยินดีฮะเดี๋ยวให้น้องดูแลให้
ไม่ต้องกลัวนะครับผม
นะฮะ
นะครับผมโอเคทุกอย่างมันต้องโฟล์นะครับผม
อืม อย่าเยอะ ไอสัตว์ก็เล่นงี้ไงทยอยหายไปทีละคนทีละคนไอ้เหี้ย อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวมานี่รอเขามาสัมภาษณ์พอแล้ว
ผู้จัดการฮะ
อะไร
ผมสงสัยนะครับว่างานในวันนี้ครับ brand ambassador เนี่ยเขาจะมาถึงแล้วหรือยังครับผม
เดี๋ยวมาแล้วฮะพี่เอครับผม
เฮ้ย
พี่พี่เอมาแล้วพี่เอมา พี่เอ
สลามอะลัยกุมวันนี้นะครับบางเออยู่ที่ ร้านอาหารร้านนี้
เออ
ผมมีซุปพาวเวอร์สลามอะลัยกุม
เออไม่ใช่บางเอเชิญยิ้มฮะ
เอ
พี่เอพี่เอนักข่าวครับผม
เอสุพัชราไสย
ตอนนี้ก็โอ้โหเห็นไปดูคอนเสิร์ตคุณตั๊กแตนชลดาตลอดเลย
ลูกสาวค่ะคือแบบว่าไปดูในเอ่อ
อืม
TikTok แล้วน้องร้องได้เจ็ดคำ
ครับ ลิขสิทธิ์ครับ
ปวดจิตปวดใจ ก็สงสารน้องค่ะ
อืม ครับซื้อลิขสิทธิ์มาให้น้องได้ร้องเพลง
ก็ซื้อแลคตาซิดให้น้องได้ล้าง เพราะน้องไม่ค่อยได้ล้างค่ะ
ลิขสิทธิ์ครับ
ลิขสิทธิ์ครับ
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์นะฮะ
หยอกเล่น
นักข่าวเชิญนักข่าวสัมภาษณ์ได้เลย
สัมภาษณ์ได้เลยครับคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเองก็มารอนานแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะอะไรนะคะคุณว่าไงนะ
ผมเองก็มารอนานแล้วนะฮะผมขอซ้ำก่อนเลยนะครับผม
ใคร คุณจะรีบไปไหนคะเนี่ย ทำไมคุณไม่รีบมาเหมือนรีบพูดบ้างเหรอคะ ใจเย็นๆค่ะ
ครับผม
เชิญเลยครับอยากถามอะไรเชิญเลยครับคุณ
อ่าตอนนี้อยากสัมภาษณ์เพราะคุณเอเนี่ยได้ข่าวว่าไปทำศิลปินนักร้องเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเออ
พี่พี่เชิญเชิญนี่ถอยมานิดนึงโทษทีเอาพี่เอเชิญนี้หน่อยนะ
ครับผม นะ เชิญทางนี้นะฮะ
ขอให้
กระชากไปอยู่
ให้เป็นแผงอย่างนี้หน่อยครับพี่
อ๋อ
อย่างนี้เราเพราะเราเล่นเน้นนู้นเน้นนู้น
ทำไม ทำไมทำไมวันนี้ต้องเป็นแผงอย่างนี้คะ
ไอ้อันนี้แค่เฉียวๆขอมาเป็นอันนี้นะฮะนมพาเลทอย่างเดียวเชิญเลยครับ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยไหนจะห่วงเล่นไหนจะห่วงจัดที่เหี้ย
เอาดิ
ที่หลังต้อยมึง mark ไว้เลยยืนตรงไหนเนี่ย ว่างจริงเลย เชิญเลยครับพี่เดี๋ยวจะเสียเวลาเลยแล้ว
แล้วเป็นไงแล้วตอนนี้เดินทางไปที่ไหนบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็ผมก็เดินทางจะออกทางภาคอีสานมากกว่าฮะ
ภาคอีสานอุ้ยคุณอยู่แถบนั้นตลอดเลย
ครับผม เพราะต้องรีบไปเพราะช่วงนี้ที่แถวแถวโคราชแถวปากช่องนี้น้ำท่วมผมต้องไปดูแลฮะครับครับผม
อ๋อไปวิทน้ำเอาน้ำออก
ครับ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 
คุณเป็นนักข่าวคุณต้องถามเขา
ครับผมผมถามคุณสิครับ
คุณคุณครับเลยอีกแล้วนะถอยอีกนิดถอย แต่ขอเป็นแผงนี้ฮะขอเป็น
ครับผม
พี่เอครับแล้ว ambassador ผมเดินทางมาถึงยังครับ
ก็วันนี้นะคะขอบคุณมาก
ยินดีครับ
ขอบคุณคุณชูเกียรติ
ครับครับ
ก็อย่าลืมนะคะที่คุณอุตส่าห์ให้ดิฉันลัดคิวเอาน้องยาย่ากับคุณณเดชน์
ณเดชน์ยาย่ากับณเดชน์
อุตส่าห์ลัดคิวมาให้อย่าลืมนะที่คุยกันไว้อะ
เรื่องอะไรครับ
เอาเอาน้องมาแลกเครื่องเสียง พี เอส ไง
โอ้ ดาราระดับนี้เอาเครื่องเสียงบ้านหม้อ
น้องก็ชอบร้องคาราโอเกะบนรถ
โอ้เดี๋ยวจัดให้สองชุดใหญ่ๆ
เรียนใจฮะ
โอเค
เลยครับ
วันนี้มาแล้วค่ะ
มาแล้วฮะ
ใช่
ยาย่ากับณเดชน์
ยาย่ากับณเดชน์เขาเป็น ambassador
อ๋อ
อ่ะ เสียงปรบมือต้อนรับน้องยาย่าและน้องแบร์ค่ะเชิญค่ะ
ว้าว
ปรบมือค่ะ
งานแรกหรือเปล่าเราคิ้วหนามากเลย
นี่คิ้วหรือปิงทะเลครับเนี่ย
เชิญเชิญข้างในนะฮะ
เชิญเชิญครับเชิญครับ
เชิญนะทั้งสองครับ
หน้าไหนครับ
อันนักข่าวเชิญนะฮะตรงนี้เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลื้มใจมากเลยนะฮะ
เอาตอนนี้ถ่ายเรื่องเงาะป่าอยู่แล้วครับ
กลับเลยกลับเลย กลับเลย
นี่คุณอย่าหยอกอย่า
ไม่ได้หยอกอันที่ผมถามนะ
ณเดชน์แต่งตัวเป็นเงาะป่าเลย
ต้อง calm down calm down ก่อนนะคะพี่พี่แบบปากแดงกว่าย่าอีกอะ
เอาเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วกัน ตัดริบบิ้น
ตัดตัดริบบิ้นเหรอคะ
เชิญเลยครับคุณณเดชน์คุณยาย่าครับ
อะไรอะพี่
อะไรครับ
พี่มาหาอะไรคะ
ได้เลยนะครับ
What are you looking for?
โอ้
อะไรอ่ะเฮ้ยคุณคุณณเดชน์
นี่บอกเขาได้งานเปิดป้ายไม่ใช่งานยำกัญชานะฮะ
อะไรเยาวชาอะไร
เขาทำ
พูดอะไรอ่ะคุณนักข่าวแล้วไม่ใช่ไปเขียนข่าวให้เด็กฉันเสียหงเสียหายนะ
เอาแล้วเขาทำอะไรล่ะครับ
ถั่งเช่า
อ๋อกินถั่งเช่าอ๋อขอโทษครับ
พี่พี่พี่แบร์สุขภาพไม่ค่อยดีพี่แบร์ยังไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
โอ๊ยทำไมไม่เลมมาจากบ้านแล้วเนี่ย
โอ้ยตอนซ้อมเล่นอีกอย่างตอนจริงเล่นอีกอย่าง
เฮ้ยรักษาภาพนะยาย่ายาย่า
เอ้ยยาย่ายังค่ะสวัสดีทุกคนด้วยโทษทีเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้
เชิญตัดริบบิ้นเลยครับ
ตัดริบบิ้นค่ะ
ดนตรีฮะดนตรีหน่อยครับดนตรี ถ่ายรูปไปเลยนะฮะ เล่นหน้าเล่นตา เย้ เดี๋ยวตัดริบบิ้นเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมาช่วยเปิดแซนดี้หน่อยนะครับทั้งคู่เลยนะครับ
โอ้นี่เป็นแซนดี้ที่พวกเราถ่าย
ใช่ครับทั้งสองท่านเลยนะครับเดี๋ยวออกหลุยเซ็นเตอร์เขา เดี๋ยวมันไม่เป็นแผงหลุย
ได้เลยครับ
ตีมันตีระฆังในวัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วเปิดเลย
หนูเปิด
หวานระแวง
ดึงดึงร่วมกัน
เออโอเคดึงดึงร่วมกันนะคะ
หนึ่งสองสามเปิดครับ standee พรีเซนเตอร์ ขอบคุณมากๆก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่ยอมมาเป็น Predator ให้กับผม
พรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ Presenter ไม่ใช่ Predator Predator นั่นเป็นเอเลี่ยนค่ะ
น้องรู้สึกเขาสนุกดีนะฮะ เดี๋ยวฮะอันนั้นใครฮะ
ณเดชน์
ไม่ไอตัวริมนู้นนะ
ก็นั่นน่ะณเดชน์
อันนี้คุณเหรอฮะ แล้วทำไมตัวจริงกันในรูปมันไม่เหมือนกันเลยฮะนี่ดูฮะนี่นี่หุ่นล่ำบึกเลยนะฮะในรูป แล้วตัวจริงยังไงฮะพอติดหนักๆแล้วเริ่มไม่กินดูดอย่างเดียวใช่ไหมฮะถึงได้ผอมนี้
พี่ทำไมเขาพูดกับผมอย่างเงี้ย
กลับเลยกลับเลย สภาพอะไรแบบนี้คะนี้
นักข่าวนักข่าวคุณเวลาจะถามเลยผมบอกเลยตั้งแต่แรกแล้วถามเลย safe safe soft ๆหน่อย
อ๋อก็นี่ไม่ได้ถามเรื่อง safe ผมถามเรื่องเสพของเขาอะครับ
ไม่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 ใช่อย่างนั้น
ขอขอความ private privacy
โอเคฮะ
ให้พี่แบร์ด้วย
ขอเริ่มสัมภาษณ์เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะได้เลย
รู้สึกยังไงบ้างฮะที่คุณนะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้
มาตรงเวลาใช่ค่ะแล้วมีคนมาสาย
มึงมึงก็อย่าไปร้อนตัวสิอ๋อมาสายใช่ครับตอนนี้ผมเดินสายไฟเล่นมุกไป
โอเคโอเคโอเคฮะ
ทำไมพี่เหงื่อออกเยอะจังเลยคะ
ไม่เล่นอะไรเลยหน้าแดงทั้งเทปเลยวันนี้
ถามได้ถามได้ถามได้
ไม่ไม่ไม่ถามต่อแล้วเหรอคะ
ไปแล้วครับ
อ่ะสุดท้ายนี้
ก็เดี๋ยวผมถามเองแล้ว
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ผมอยากจะถามน้องยาย่านะครับได้ข่าวว่าน้องยาย่าเลี้ยงหมาด้วย
อ๋อใช่ค่ะมีมีหมาด้วยค่ะ
หมาหมาน้องยาย่าชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาบาบาบากโกโลโลค่ะ
อะไรนะ
ฮาบาบาบากโลโลค่ะ พี่หน้าคล้ายเหมือนกันนะ
เอาว่าจะถาม
หมดคำถามแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อไปนะครับ
หมดแล้วว่าผมหน้าเหมือนหมาก็คงจะหมดแล้วล่ะครับ
ต่อไปจะเป็นโชว์พิเศษจากณเดชน์และยาย่า
อ๋อน้องก็โชว์เหรอฮะ
นะฮะทำการแสดงตรงนี้เลยนะฮะโชว์กันตรงนี้เลยจัดเตรียมโชว์พิเศษมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเสียงปรบมือให้กับณเดชน์และยาย่าในโชว์พิเศษครั้งนี้ครับ
และนี่คือโชว์ชุดแรกนะครับจากยาย่าและณเดชน์นะครับ
เลยครับ
และดูที่ว่าสายตาของคุณกับมือผู้แสดงใครจะไวกว่ากัน และนี่คือ สุดยอด มายากล
ดูนะฮะ โอ้โห
จากในมือเปล่าไม่มีอะไรดึงออกมาเป็นริบบิ้นจากเสื้อสูทของเขา
เป็นไปได้ยังไงฮะท่านผู้ชม โอ้โห
สาเข้าไปสาเข้าไปสา
โอ้ยปรบมือครับ
จบแล้วหนึ่งชุดนะคะ
ชมชุดต่อไปครับ
และชุดต่อไปเป็น เสื้อร่องหน
เอาเสื้อถอดออกมานะครับดูนะฮะด้านหน้าด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
หาย
กลับมาป่ะเปิดดิฮะหนึ่งสองสามเอ๊
ชมโชว์ชุดต่อไปสุดยอด และชุดต่อไปนะฮะ เป็นโชว์อะไรจากณเดชน์และยาย่าจับตาดู
ไม่เห็นเคยซ้อมเลยอะไรพวกเนี้ย
อันนี้คือ
อันนี้เขาจะเอาพังงา กระบี่เสียบเข้าไป และนี่คือเทศกาลกินเจ โชว์
ดูนะฮะ
ชัก ชักออกมา
เฮ้ย
โอ้โห สุดยอด
มีคมนะฮะของมีคมนะครับเขาจะทำอะไรครับกลืนกระบี่ หวัดเสียวนะฮะชุดนี้ โอ้ยโอ้ย นี่คมนะฮะแหลมนะฮะ โอ้ย
โอ้
โอ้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 
เข้าไปแล้วเข้าไป เช้าออกมาเช้าออกมา
โอ้โห ดูชุดต่อไปครับ นี่ครับชุดสุดท้ายครับ หนังสือพิมพ์นะครับดูทั้งหน้าหลังหน้าแรก
พี่เหนื่อยไหมคะ
ไม่มีอะไรนะฮะ ดูนะฮะ
ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่มีอะไรดูนะฮะไม่มีอะไรนะครับต่อไปนะฮะเขาก็จะ พับ นี่ ทำเป็นกลวยนะครับเอาน้ำนะฮะเทใส่ลงไปกระดาษหนังสือพิมพ์ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามเปิดมาน้ำจะหายไป นับหนึ่งนับสองนับสามเปิดมาครับน้ำหายไปน้ำหายไป
หายหายไปแต่ละไหลโจ๊กเลยครับ
หาอะไรฮะ
หาถุงอะ
ฮะ
ถุงครับ
ถุง
ครับ
อ๋ออยู่นี่ลูก
เอาไปเก็บไว้ไหมน่ะ
แล้วพี่เอเอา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 ไปทำไมครับ พี่เอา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 ไปทำไมครับ
เออเอาไปทำไม
ขนมหวานให้นักเด็กกินบนรถ
เอาละฮะสนุกสนานมากเลยนะฮะสำหรับตอนแรกของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนหน้าจะสนุกสนานแค่ไหน นะครับผมอ่ะปรบมือพวกเราด้วยฮะ
ไปชมฉากต่อไปครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ